วิดีทัศน์ที่ท่านได้ชมไปแล้วนะคะ สรุปยอดนะคะของเด็กนะวันนี้นะคะ ก็จะมีเด็กกัมพูชาค่ะจำนวน แปด รายค่ะ เด็กสัญชาติเมียนมานะคะจำนวน เจ็ด รายค่ะ สัญชาติลาวจำนวน หนึ่ง ราย แล้วก็เวียดนามนะคะจำนวน สอง รายนะคะ และเด็กไทยนะคะจำนวน สี่สิบสอง ราย รวมทั้งสิ้นในวันนี้ค่ะจำนวน หกสิบ รายค่ะ
ครับผมก็เป็นยอดที่เรารับเด็กณปัจจุบันนี้นะครับ
ล้วนแล้วแต่เป็นเด็กที่ต้องได้รับการสงเคราะห์นะคะ แล้วก็คุ้มครองสวัสดิภาพนะคะ ด้วยสาเหตุต่างๆที่เรารับเข้ามานะคะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเร่ร่อนนะคะ ถูกทอดทิ้งนะคะ แล้วก็ครอบครัวแตกแยกนะคะ แล้วก็ตกเป็นเหยื่อของการค้ามนุษย์ค่ะ ในรูปแบบต่างๆ ภัยทางสังคมของเราในปัจจุบันนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการถูกนำมาใช้แรงงานนะคะ ในรูปแบบต่างๆค่ะ การบังคับขอทานนะคะ หรือว่าลงเรือประมงนะคะ การถูกนำมาค้าประเวณีเป็นต้นค่ะ
ครับผมสิ่งบางอย่างที่ท่านถ่ายภาพไปแล้วเราต้องขอประทานอภัยนะครับช่วยเบอร์นิดนึงนะครับเราก็ต้องช่วยกันปกปิดให้เด็กนิดนึงนะครับเป็นเด็กเขานะครับที่ถูกละเมิดมานะครับต้องขอกราบประทานอภัยไว้ที่ด้วยนะครับผม
ค่ะก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะพี่เมย์ก็เดี๋ยวจะมีการแสดง
ครับผม การแสดงนะครับที่เราเตรียมไว้นะครับให้ท่านผู้มีเกียรติได้ชมนะครับต่อไปนะครับขอบคุณครับ การแสดงชุดแรกนะครับวันนี้เราเตรียมไว้สามชุดนะครับชุดแรกก็เป็นการแสดงของลูกๆนะครับตัวน้อยๆคนนี้ก็มาจากแดนทางภาคอีสานนะครับ อ่าเพื่อเป็นการเสียเวลาเสียเวลานะครับการแสดงความสามารถพิเศษคือการเป่าแคนครับเด็กชายวันชัยวันเทิง